911 The September 11 Attacks หรือที่คนไทยเรียกกันติดปากว่าเหตุการณ์ 11 กันยา เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ก่อการร้าย 19 คน จี้เครื่องบิน 4 ลำเพื่อโจมตีมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก 2 ลำแรกพุ่งเข้าถล่มอาคารแฝด World Trade Center ในย่านธุรกิจของนครนิวยอร์ก ลำที่ 3 ทะยานเข้าหาตึกเพนทากอนที่ทำการกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา ส่วนลำสุดท้ายตกในรัฐเพนซิลเวเนีย เหตุการณ์ได้เริ่มขึ้นเมื่อเวลา 8:45 น.ตามเวลาสหรัฐอเมริกา เครื่องบินโบอิ้ง 767 ของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ 11 จากบอสตันสู่ลอสแองเจลิส พุ่งเข้าชนยอดตึก World Trade Center 1 ในมหานครนิวยอร์ก ทำให้อาคารเกิดการระเบิดเสียหายอย่างรุนแรง ต่อมาในเวลา 9:06 น.เครื่องบินโบอิ้ง 767 ของสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ 177 จากบอสตันสู่นครลอสแองเจลิส ก็ได้พุ่งเข้าชนตึก World Trade Center 2 ที่เป็นอาคารที่สร้างคู่กับตึก World Trade Center 1 เกิดระเบิดเช่นเดียวกัน อีก 35 นาทีให้หลัง เครื่องบินโดยสารโบอิ้ง 757 ของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ 77 พุ่งเข้าชนตึกเพนทากอน ซึ่งเป็นตึกกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาในรัฐเวอร์จิเนีย และไม่นานหลังจากนั้น ตึก World Trade Center ก็เริ่มถล่มลง ทำให้มีผู้คนมากมายยังติดอยู่ภายในอาคาร หรือบางส่วนก็พยายามดิ้นรนออกจากตัวอาคาร ต่อจากนั้นเวลา 10:03 น.เครื่องบินโดยสารที่ถูกจี้อีกเที่ยวบินหนึ่ง ตกลงกลางทุ่งกว้างในรัฐเพนซิลเวเนีย โดยได้ค้นพบภายหลังว่าเที่ยวบินที่ 93 ของสายการบินยูไนเต็ดตกลงเนื่องจากมีผู้โดยสารบนเที่ยวบินได้ต่อสู้ขัดขืนการก่อการร้ายบนเครื่องบิน ซึ่งก็ได้มีการคาดการณ์กันว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเครื่องบินลำดังกล่าว อาจเป็นอาคาร US Capitol ซึ่งเป็นอาคารรัฐสภาของสหรัฐอเมริกา หรืออาจจะเป็นทำเนียบขาว จนกระทั่งเวลา 10:30 น.ตึกแฝดทั้งสองของอาคาร World Trade Center ได้ถล่มลง การเดินทางผ่านน่านฟ้าของสหรัฐอเมริกาถูกปิดทั้งหมด ประชาชนที่อยู่ภายในอาคารที่มีชื่อเสียงทั้งหมดของสหรัฐอเมริกาถูกอพยพออก ยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดจากเหตุการณ์ก่อการร้ายครั้งนี้สูงกว่า 3,000 คน ซึ่งจำนวนดังกล่าวได้รวมผู้ก่อการร้าย 19 คนด้วย แม้ว่าประเทศสหรัฐอเมริกาจะเป็นประเทศที่มีการก่อการร้ายเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง แต่เหตุการณ์ครั้งนี้นับเป็นโศกนาฏกรรมครั้งรุนแรงที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ทั้งยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจมหาศาล รวมถึงความสูญเสียทางด้านสังคม อาทิ การฆ่าตัวตายตามผู้เสียชีวิต ครอบครัวแตกสลาย ซึ่งไม่สามารถประเมินค่าได้ นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนในการรับมือต่อการก่อการร้ายของสหรัฐอเมริกาอีกด้วย